เบิดเหรอ ได้นะ เอ้า เดี๋ยวไงวะ บ่เอาอะไรไงวะ จ้ะ ไหนจ่าเพิ่มด้วยนะ เชื่อมั้ย เป็นเชื่อนะจ๊ะ
เชื่อ
แล้วพาเชื่อไหนพาเชื่อแล้ว มึงเชื่อมั้ย
ถ้า
อย่างจ่าให้มาเชื่อก่อนเหรอ
ไม่แน่ใจนะ ผมไม่กล้าที่จะฟันธง
การันตีบ้านนะ
มันไม่แน่นอน
แต่เผื่ออาจจะมาช่วงตี 2 ตี 1 หรือเปล่า
ใช่ ใช่
หิวมาก